สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ เวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะนำภาพต่างๆนะครับ มาเล่าประสบการณ์รวมทั้ง การใช้ชีวิต Work Life Balance ด้วยนะครับ ครับผมประเด็นแรกนะครับ บ้านน้อยบนรถของเราใช้งานมาได้หนึ่งปีกับอีกหกเดือนนะครับผม เราได้มาจากพี่ธาดาบ้านบนรถนะครับ เฉพาะตัวตู้นอนราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ได้ในส่วนของ ที่นอนนะครับ ตู้นอนชั้นบนชั้นล่าง เทอเรสหน้าหลัง ออนนิ่งซ้ายขวา มุ้งลวดผ้าม่านถังน้ำปั๊มน้ำแอร์มุ้งนะครับ ตัวตู้ทำจากสแตนเลสอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักอยู่ที่ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ หลังจากที่เราไปซื้อแล้วก็ ทำการติดตั้งอยู่หนึ่งวันนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ อ่า ก็ยึดติดเข้ากับตัว ตัวที่ยึดแม็กไลเนอร์เลยนะครับผม ไม่ได้เจาะตัวรถ อ่า แล้วก็เราหลังจากติดตั้งเสร็จก็ไปแจ้งลงเล่มเป็น ตู้บรรทุกนะครับผม มีค่าใช้จ่ายในการ แจ้งจดลงเล่มอยู่ไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับ ใช้เวลาอีกสัก ครึ่งวันนะครับ ในการไปแจ้งจดลงเล่มนะครับ ครับผม การใช้งานนะครับ เราไปกางมาได้ทั้งหมด หกสิบเจ็ด คืนแล้วนะครับ ใน หกสิบเจ็ด คืนนะครับผมที่เราไปกางมานะครับ กางและเก็บนี่ คืนนอนได้ หกสิบเจ็ด คืนนะครับ ปีแรกได้ ห้าสิบ ปีที่สองนี่ได้ สิบเจ็ด คืนแล้ว ผ่านมา หก เดือนนี่เพิ่งได้ สิบเจ็ด คืนนะครับ แต่ว่า ปีที่สองนี่ผมก็ตั้งใจว่าจะ ให้ได้สัก สามสิบ คืนนะครับ เพราะว่าบางทีเราเองก็ ไปได้เฉพาะวันหยุดนะครับ เพราะว่าเราก็ทำงานประจำ ในวันราชการนะครับ ไปได้เฉพาะวันหยุดนะครับ บางทีก็มีงานอื่นๆ เข้ามาสอดแทรกด้วยนะครับ ก็ ไปได้ถ้าไปเต็มที่นะ ผมว่าได้ไม่เกิน ห้าสิบ คืนหรอกสำหรับผมนะ อ่า แต่ว่า นี่คือเต็มที่แล้ว ปีที่สองก็ลดมาหน่อย ให้เหลือ สามสิบ คืนนะครับ จริงๆในประเด็นที่ว่าควรจะไปกี่คืน ก็มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการแคมปิ้งเนี่ยท่านก็บอกอยู่ว่าเดือนหนึ่งไปสัก สองครั้งนะครับผม ถ้าตีไปครั้งละคืนก็ สองคืนต่อเดือนนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่คืนนะครับ ผมว่า อันนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราสะดวก แต่ว่า ผมมองว่าจากประสบการณ์ที่เราไป แคมปิ้งมานี่นะครับ ฤดูกาลที่เหมาะที่สุดคือหน้าหนาวนะครับ ก็ น่าจะเหมาะที่สุดนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปด ก็วันนี้ก็ค่อนข้างจะมีแดดอยู่นะครับ เรากะว่าจะไปแคมปิ้งอยู่วันนี้ แต่ว่า จะออกจาก ที่บ้านเรานี่สัก สี่โมงเย็นนะครับ ให้มันค่ำกว่านี้หน่อยนะครับ ตอนนี้มันยังมีแดดอยู่นะครับ กะว่าไปถึงลานก็ให้มัน ให้มันค่ำพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ น่าจะได้นะครับ เพราะว่าเราไปจากที่บ้านเราไปที่แคมป์ ก็ที่เขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ใช้ระยะเวลาเดินทาง ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ประมาณสี่สิบนาที นะครับ ถ้ารถไม่ติดอะไร ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ระยะหลังๆมานี่การไปแคมปิ้งของเราก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะไปไกลเท่าไหร่ ไกลนี่ก็ก็ค่าใช้จ่ายก็อาจจะเยอะ เนาะ จะเรียกได้ว่าความความกระหายในการอยากจะไป แคมปิ้งเนี่ยอาจจะลดลงอยู่บ้างนะครับผม แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นว่าอยากจะเลิกนะครับผม คิดว่า ก็คงจะยึด นี่แหละ เดือนละสองวันนะครับ หรือไม่งั้นก็อาจจะไปแคมป์ เน้นๆหน่อยในช่วงปลายฝน ต้นหนาวนะครับ ไปจนถึงหน้าหนาวนี่เหมาะแก่การไปแคมปิ้ง แต่ช่วงนั้นบางทีก็แอบมีงานเยอะนะ <laughs> นี่แหละครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ จะยังไงดี เอาเป็นคร่าวๆว่า ให้ได้อย่างต่ำก็ยี่สิบสามสิบคืนต่อปีนี่ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับผมอ่า ต่อไปนะครับประสบการณ์ในการใช้งานของเรา เราก็ไปมา อ่าหลายจุดหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็พูดไปบ้างแล้วในคลิปก่อน แต่ว่า มันยังมีบางจุดที่ผม อาจจะลืมลืมพูดถึงนะครับ เท่าที่ผมคิดว่าผมลืมพูดถึงนะ ก็คือที่ อ่าณภาดูดาวอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับทริปนั้นนี่ ก็เราไป เราจากขอนแก่นจากน้ำผุดตาดเต่าภูผาม่าน เรานอนที่นั่นสองคืน แล้วเราก็ไปต่อที่ บิ๊กลีฟแก่งกระจานนะครับ แล้วเราก็มาต่อที่ สวนผึ้งนภาดูดาวนะครับ ก็เป็นช่วงนี้แหละ ช่วงซัมเมอร์นี่แหละ ช่วงปิดเทอม ก็ยังพอไปได้อยู่นะครับ ก็บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับลานกลางเต็นท์ สวนผึ้งนภาดูดาวนี่ก็คือดีเลยทีเดียว มีห้องน้ำสะอาดสะอ้าน มี ลานกว้างขวางมีไฟฟ้ามีอะไรให้ครบถ้วนเลย ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ครับอย่างประเด็นต่อไปนะครับ อย่างภาพที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็นการกางบ้านน้อยบนรถนะครับ อยู่ที่ คีรีวงแคมป์นะครับ คีรีวงแคมป์นี่จะอยู่ที่ อำเภออุบลรัตน์นะครับ หรือริมเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นลานขนาดใหญ่นะครับ แถวนี้แถวหมู่บ้านภูเขาวงนี้นะครับ ก็จะมีหลายลานนะครับ มีทั้งคีรีวงแคมป์ปลายนาแคมป์ภูตะวันแคมป์ เมาเทนแคมป์นะครับ อันนี้จะอยู่ใกล้ๆกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ท่านใดที่ต้องการจะไปแคมปิ้งแถวนี้นะครับ ก็มาได้ตลอดทั้งปีนะครับ มีที่ให้ท่านแคมปิ้งได้ตลอดทั้งปีนะครับ ท่านมาได้เลยไม่ต้องจองนะครับมีที่ให้ท่านเลือก อย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับผมมีไฟฟ้าให้ใช้ มีน้ำแข็งมี ถ่านมีเตาหุงต้มให้เรียบร้อยนะครับผม ห้องน้ำห้องท่าก็สะอาดสะอ้าน ท่านสามารถจะขับรถไปดูลานต่างๆแถวนี้ก่อนก็ได้นะครับ มีหลายลานนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก จุดหมายหนึ่งของนักแคมปิ้งผมเองก็จะไปที่นี่แหละ วันนี้คิดว่าน่าจะไปนอนที่ ภูตะวันแคมป์นะครับ เพราะว่า คราวก่อน เดือนที่แล้วเดือนพฤษภาที่แล้วเราไป เราไปที่คีรีวงแคมป์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปที่ ภูตะวันแคมป์ลองดูนะครับ จะแวะเข้าไปดูก่อนนะครับ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับ ถ้าพูดถึงว่า ทำไมเราต้องไปแคมปิ้ง บ่อยๆ ก็ปีแรกนี่เราไปบ่อยกว่านี้อีกนะครับ ก็คือแทบจะวันหยุดทุกเสาร์อาทิตย์เลยแหละ เราจะต้องไป แต่ปีที่สองนี้ก็จะห่างๆหน่อย นะครับ เดือนนึงอาจจะสักครั้งสองครั้งนะครับ แต่ปีแรกนี่ไป น่าจะทุกวันหยุดเลยแหละนะครับ ที่เราไปแคมป์กัน สำหรับปีแรกก็เป็นไปได้ว่าความกระหายในการอยากไปท่องเที่ยวมันยังเยอะอยู่ เราก็เพิ่งได้ตู้ใหม่มาด้วยนะครับ ก็ทำให้เราอยากจะไป อ่า อันนี้ก็เป็นอีก อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่านะ อ่า ก็คือเมื่อเราได้ของใหม่ได้ตู้นอนมาใหม่อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีความ อยากจะไปนะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือ เอ่อ บางทีการที่เราไปแคมปิ้งเนี่ยครับ มันก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศ จากการที่เราใช้ชีวิตอยู่บ้านหรือไปเที่ยวห้างเที่ยวอะไรนะครับ เราได้ไปรับลมธรรมชาติบางทีเราก็ได้เห็นผู้คน ในทุกรูปแบบนั่นแหละครับ รวมถึงผู้คนที่เขาไปแคมป์เหมือนกัน การที่ได้เห็นผู้คนไปแคมป์เราก็รู้สึกมีความสุขนะ เพราะว่าเขาเองก็มีความสุขในการไป camping เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เราเองก็สัมผัสได้ถึงอารมณ์ความคิดความรู้สึกของเราเองนะครับ เมื่อเราได้ไปเห็น ได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติต่างๆ ก็ทำให้รู้สึก รู้สึกดีนะครับ เพราะฉะนั้น เรา ถ้าพูดถึงความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกดีอยู่เนี่ย ก็ ก็สมควรจะไปนะครับผม อันนี้ ความคิดนะครับในตอนนี้นะครับ ถ้าประเด็นต่อไปนะครับ ปัญหา อุปสรรคใดบ้างที่เราเคยเจอนะครับ อันดับแรกเลยปัญหา ที่เราไปแคมป์นะครับ เอาเริ่มเอาเริ่มจากไหน จากก่อนซื้อตู้เลยก็ได้ ตั้งแต่กางเต็นท์พื้น กางเต็นท์พื้นนี่ก็ยากอยู่ ล่าสุดนี่ เราไปกางอยู่ที่ผาตัด เราขับรถออฟโรดขึ้นไปกางผาตัด แล้วเต็นท์พื้นของเราก็มันก็เป็นเต็นท์ที่ไม่ได้ราคาสูงอะไรเนาะ มันก็น่าจะไม่เกินพันหรอกผมว่าพันบาทอะนะ หรืออาจจะพันต้นๆนะ ทีนี้มัน เจอลมแรงมันเอาไม่อยู่นะครับ ลมผาตัดนี่แรงมาก เอาไม่อยู่นะครับ อันนั้นก็คืออยากจะบอกว่า เต็นท์เนี่ยเราต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะ พื้นที่ ตรงนั้นมันลมแรงฝนตกน้ำท่วมน้ำขังไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ในการเลือกซื้อเต็นท์นะครับ ควรจะเลือกให้มัน แข็งแรงทนลมนี่จะดีมากนะครับ แล้วอันข้อที่สองก็คือ บางทีฝนตกนี่ พื้นมันเปียกเลยนะครับ มันน้ำมันขึ้นมาเป็นคืบเป็นฟุตเลยนะ อาจจะเจอระเบิดฝนหรืออาจจะน้ำเป็นร่องน้ำอะไรมาก็ไม่รู้ละครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมคิดว่าเต็นท์เนี่ยควรจะมี ที่ยกพื้นขึ้นมานะจะดีนะครับ อันนี้มันจะได้ในช่วงฤดูหน้าฝนนะครับ มันจะดีนะ เพราะว่ากลางคืนมานี่เราไม่รู้ว่า ฝนจะตก จะอะไรมาตอนไหนนะครับ อันนี้การเตรียมพร้อมไว้ก็ดีนะครับ ทีนี้ปัญหาและอุปสรรค เต็นท์อีกแบบหนึ่งที่เราเคยไปนอนก็คือเต็นท์กระโจม อันนี้ไปเช่านอนเป็น เต็นท์กระโจมนี่แหละ คืนหนึ่งสองพันกว่าบาทเลยนะ ที่ เขาค้อนะครับ เขาก็ทำดีอยู่ครับ แต่ว่าเวลามันมีฝนตกเนี่ย มันอาจจะมีกลิ่นอับชื้น ของตัวเต็นท์อยู่บ้างนะครับ สำหรับท่านที่ ไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ว่าเราเองเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรด้วยอย่างนี้มันก็อาจจะ รู้สึกว่า เอ๊ะ ก็เลยอยากจะมองหาอะไรที่มัน ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรจากผ้าใบผ้าเต็นท์เราก็เลยตัดสินใจที่จะ หาซื้อตู้นอน นอนในรถนะครับ โดยที่ว่า ไม่มีส่วนประกอบของผ้าใบผ้าเต็นท์ลองดูนะครับ ซึ่งก็ขอแจ้งก่อนนะครับ ว่าผ้าใบผ้าเต็นท์แบบต่างๆ นี่มัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบไหนมันมีกลิ่นไม่มีกลิ่นเนาะ อันนี้ก็ขออภัยจริงๆ แต่ว่าผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ อยากจะลองดูสิว่าแบบที่ไม่มีผ้าใบผ้าเต็นท์เลย มันจะโอเคไหม นะครับ ก็เลยมาเห็นตัวนี้ตัวตู้นอนของเราตู้นี้ ที่เราซื้อมาจากพี่ธาดานี่ก็ไม่มีส่วนผสมของผ้าใบผ้าเต็นท์ มีก็มีนิดเดียวนะครับ มันอยู่ภายนอกไม่ได้ส่งผลอะไรเท่าไหร่ นะครับ หรือจริงๆแล้วผ้าใบผ้าเต็นท์ส่วนนี้ก็ มันก็เป็นชนิดที่ไม่มีกลิ่นเท่าไหร่นะหรือมันอาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้ผมว่า เนาะอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆไปนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมสแตนเลสอะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่เป็นผ้าใบผ้าเต็นท์มันก็ ไม่ส่งผลต่อกลิ่นนะครับ แล้วก็เขาก็เอา หนังเทียมที่เป็นสติกเกอร์มาติดอยู่นะก็ไม่ได้มีกลิ่นมีอะไรเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในตู้นอนแบบที่เราใช้นี้นะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อเนื่องจากมันเป็นผนังที่มีความ แข็งมันไม่ใช่ผ้าใบมันไม่ใช่ผ้าเต็นท์มัน เวลาลมมันพัดมาโดนมันจะไม่ดังผึบผับผึบผับ นะครับมันก็จะไม่มีเสียงลม ตีผ้าเวลาที่เราจะนอนอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะดีนะครับผมผมว่ามันก็จะดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผนังแข็งเนี่ย แบบเนี้ยแบบที่เราใช้เนี่ยมันจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราเปิดแอร์ นะผมคิดว่ามันน่าจะเก็บความเย็นหรือความร้อนน่าจะเข้ามาได้ยากกว่า แบบที่เป็นผ้านะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีก เหตุผลข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เหตุผลข้อดีอีกอย่างหนึ่งอันนี้ที่ผมคิดนะ ก็คือความแข็งแรงของเขานะครับ ความแข็งแรงคืออะไรเช่น ถ้าเราเทียบกับผ้าใบผ้าเต็นท์เนี่ย คุณเอามีดหรือของมีคมไปเสียบลองดูเนี่ย มันน่าจะขาดได้ง่ายกว่าตัวผนังอลูมิเนียมที่เราใช้อยู่ในขณะนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะอันนี้ก็คือความแข็งแรงปลอดภัยอีก ระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ผิดถูกไม่รู้นะครับแชร์ไปตามสิ่งที่เราได้สังเกตเห็นก็แล้วกันนะครับ ครับต่อไปประเด็นต่อไปนะครับ ถ้าถามว่าในช่วงหน้าฝนฝนตกแรงๆนี่เป็นยังไงบ้าง รั่วไหมน้ำเข้าไหมนะครับ นะถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยในแบบที่เราใช้นี่ เราจะไม่เห็นกันสาดหรือเห็นก็เห็นมีนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็น จะเรียกได้ว่าเป็นข้อจำกัดของตู้แบบนี้ หรือจะว่าเป็นข้อเสียอะไรก็ได้ ก็คือมันจะไม่มีกันสาดนะครับ มีก็มีบางจุด แต่ว่าด้านข้าง เนี่ยที่เราเห็นมันมันไม่มีเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาลมพัดมาที่มีฝนด้วย เราจะต้องปิดเข้ามานะครับ หรือเปิดไว้สักนิดหนึ่ง แค่นั้นนะครับผม เพราะถ้าเราเปิดเยอะนี่ มันจะทำให้ อ่า ฝนหรือลมนี่เข้ามาสาดเข้ามาได้ นะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าได้ว่าเป็นข้อเสียก็ได้ แต่ว่า เวลามันฝนตกแรงนะครับ หรือลมมันพัดแรงเนี่ย เราก็ มันก็ไม่ร้อนหรอกครับมันเราก็ เปิดแง้มๆไว้นิดเดียวแค่นั้นก็พอนะครับ บางทีถึงขั้นก็ปิดเข้าไปเลยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกนี่มัน มันไม่ได้ร้อนอยู่แล้วภายในห้องนะครับผม อันนี้ อีกอย่างหนึ่ง ถามว่ามันรั่วไหม ตรงหลังคานะปัจจุบันนี้ยังไม่รั่ว แต่ว่า น้ำมันอาจจะไหลซึมเข้ามาตามตรงซีลตรงอะไรต่างๆ ที่มันเสื่อมไปกับกาลเวลาได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมเองก็จะคอยสังเกตว่า เอ๊ะ ตรงไหนมัน รั่วมันซึมเข้ามาได้นะครับ มันอาจจะไหลเข้ามาตามตะเข็บตาม อะไรต่างๆนะครับ เราก็ใช้ซิลิโคนหรือกาวอะไรพวกนี้เข้าไปอุด ซึ่งทุกวันนี้ก็หาซื้อง่ายครับ กาวซิลิโคนอะไรพวกนี้ซื้อตามร้าน ดี ไอ วาย หรืออะไรก็มี เป็นหลอดเล็กๆหลอดไม่ใหญ่ก็ ราคา ยี่สิบสามสิบบาทก็มีไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เราก็ ซ่อมแซมใช้ไปนะครับ ก็ยังใช้การได้ดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าฝนเอาอยู่ไหมก็เอาอยู่นะครับสำหรับเราไม่มีปัญหาแต่ว่า จะให้สบายเหมือนนอนอยู่บ้านเลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าในสถานการณ์ตอน ฝนตกลมกรรโชกเนี่ย มันมันก็เหมือนกับเรา ต้องมา adventure นะครับอ่าการ camping นี่มันต้อง adventure หน่อยนะ มันจะไม่สบายเหมือนนอนอยู่บ้านนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่น่ากลัวกว่านะสำหรับผมกว่าลมกับฝนนี่คือฟ้าผ่า นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าลานกางเต็นท์ส่วนใหญ่ที่เราไปมันอยู่กลางแจ้งนะครับ มันบางทีมันก็มาผ่าอยู่ เราคิดว่ามันไม่ไกลจากเราหรอกนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นช่วงหน้าฝนจริงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะมีเรื่องฟ้าผ่านี่แหละเรื่องฝนตกกับลมนี่ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอก แต่เรื่องฟ้าผ่านี่เป็นเรื่องที่ ที่ตรงถ้ามัน มันก็ไม่รู้จะยังไงเนาะเพราะฉะนั้นก็นู่นแหละครับ ถ้าจะเอาให้ดีก็ปลายฝนต้นหนาวก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับ มันไม่มีฟ้าผ่านะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่บางทีมันก็จำเป็นแหละครับคนเรามันอยากไปแคมป์เนาะจะทำยังไงได้ <laughs> มันก็ต้อง adventure ต้องเสี่ยงกันหน่อยนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับถ้าถามว่าจากที่ใช้งานมาได้หนึ่งปีกับหกเดือนนี่เบื่อไหม ตู้แบบนี้เบื่อไหมก็ ตู้นี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ตามที่เขาออกแบบมานั่นแหละครับก็มีทั้งชั้นบนชั้นล่างมี terrace หน้าหลังถังน้ำปั๊มน้ำอะไรครบหมดเลยนะครับแต่ว่า ความตื่นเต้นเร้าใจมันก็อาจจะลดลงไปนะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนตู้ยังคงใช้งานได้ดี นะครับแต่ว่า เราเองก็อยากจะเปลี่ยนอยู่นะครับ เราเองก็อยากจะเปลี่ยนอยู่เพราะฉะนั้นตู้นี้ก็จะขายอยู่นะครับในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ได้ทั้งชั้นบนชั้นล่าง terrace หน้าหลัง awning ซ้ายขวาปั๊มน้ำถังน้ำ แอร์มุ้งแล้วเราก็จะแถมแอร์ เคลื่อนที่ให้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ เหตุผลที่จะขายก็หนึ่ง เราคิดว่า ก็อยากจะไปใช้แบบอื่นบ้างนะครับผมเพื่อเพื่อ จะได้รีวิวจะได้อะไรแบบนี้ด้วยเนาะเพราะว่าผมคิดว่า มันการมีเดิมๆหลายๆแบบก็น่าจะดีแบบต่างๆเนาะใช้แบบเดิมๆบางทีเราอาจจะ รู้สึกว่ามัน เบื่ออย่างนี้ก็ได้นะครับผม เนาะแต่ว่าไม่ได้ยึดติดกับรูปแบบนะครับก็อยากจะใช้หลายๆแบบลองดู แต่ว่า ถ้าขายก็จะขายราคานี้แหละ แปดหมื่นเก้าพัน ถ้าขายไม่ได้ก็เก็บไว้ใช้เองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะพูดถึง ข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อยนะครับใน camper car หรือ camper truck ในแบบต่างๆที่เรา ได้ เคยใช้งานมาบ้างนะครับหรือเรามองเห็นถึง ข้อดีอะไรต่างๆหรือข้อเสียหรืออะไรต่างๆนะครับเป็นข้อสังเกตนะครับ อันดับแรก ในแบบของเรานี่ ก็มีข้อดีคือมันมีสองชั้นนะครับ ชั้นล่างก็ เก็บของได้นอนได้เหมือนกันนะครับ มีพื้นที่กว้างขวางชั้นบนก็นอนได้ เท่ากับเตียงห้าฟุตนะครับแล้วก็มี terrace ด้านหลังตรงนี้ก็ข้างล่างก็สามารถเป็นทำงานเหมือน awning ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะดีคือมันจะมีความแข็งแรงนะครับปกติถ้าเราไม่มี terrace ตัวเนี้ยเราอาจจะกาง awning ซึ่ง ในช่วงหน้าหนาว ในช่วงหน้าหนาวมันอาจจะ อ๋อไม่ใช่หน้าหนาวในช่วง หน้าฝน ที่ฝนตกแรงๆนี่อาจจะมีปัญหานะครับ คือมันต้องเก็บไง บางทีมันลมแรงอะไรอย่างเงี้ย อืมพายุมาเงี้ยถ้าเป็นออนนิ่งทั่วไปมันก็ต้องเก็บนะครับ แต่อันนี้มันเป็น มันเป็นแบบแข็งเลยนะอ่ามันมีความแข็งแรงสูง นะครับก็เลยก็เลยก็เลยคิดว่าดีนะครับใช้แทน ตัวออนนิ่งข้างหลังได้เลยนะผมคิดว่าดีนะในส่วนนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณที่กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ